หาเหล้ามาให้ท่านให้พ่อแล้วก็ไปวางไว้ที่โลงนะแล้วก็จะเคาะเรียก
อืม
ก็เคาะเสร็จตึ้งตึ้งตึ้งพ่อเอามาเอามาให้แล้วนะ หันหลังปุ๊บ เคาะกลับครับตึ้ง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 
อุ๊ย
พอลงก้าวจากลงจากเตียงเท่านั้นขาก็ไปสะดุดกับรองเท้าคู่หนึ่งครับเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่อยู่ใต้เตียง แกก็สังหรณ์ใจไม่ดีแล้วแกก็เลยโทรตามเบลบอยขึ้นมาแล้วก็
ครับครับ
ให้มา รื้อเตียงดู
อืม
สิ่งที่พอพลิกเตียงขึ้นมาเท่านั้นแหละครับสิ่งที่เจอคือศพศพหนึ่งครับ
เฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่คุณผู้ชมชื่นชอบครับและในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการกับเรายังคงอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์ครับนั่นก็คือคุณวินและตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยคุณวินเกริ่นไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศพมาพร้อมกับเรื่องศพหลอน เหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับคุณวินเรายังคงเว้นระยะห่างและก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งรายการครับ และตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปพบกับคุณวินกันเลยฮะคุณวินสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับผม
แหมต้องบอกว่าคราวที่แล้วนี่ลุคแบบแจ็คเก็ตวัยรุ่นวันนี้มาลุคสุขุม
<laughs> อาจจะเปลี่ยนนิดหนึ่ง <laughs> ได้เลยครับผม
รบกวนอีกหนึ่งสัปดาห์ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่คุณวินเกริ่นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ย
ครับ ครับผม
มันเกี่ยวข้องกับศพ
ใช่ครับผม
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของตัวเอง
อ่าเป็นอยู่หนึ่งในเหตุการณ์นั้นด้วยครับผมครับผม
เอ อศพหลอนที่ว่านี้
ครับผมครับ
เป็นยังไงฮะ
มันเกิดขึ้นนะครับกับรุ่นพี่ผมคนหนึ่งนะครับเขาชื่อพี่ว่าพี่เปานะครับ
ครับ
พี่เปาเนี่ยแกก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพแล้วเผอิญบ้านครอบครัวแกอยู่ทางต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
วันหนึ่งนะครับก็มีโทรศัพท์มาหาแกบอกว่าพ่อแกเสีย
อืม
คราวนี้แกก็ งงอะครับเพราะว่าไม่มีใครเคยบอกแกก่อนหน้านี้เลยว่าพ่อเขาอะเป็นอะไร
ครับ
คือพ่อท่านเสียเป็นเพราะเป็นโรคมะเร็ง
อืม
แล้วพ่อก็รักพี่เปามากโดยที่ไม่เคยบอกเลยว่าเขาป่วยไม่ไม่ให้ใครบอกเด็ดขาดนะครับจนมารู้ทีหลังว่าพ่อเป็นมะเร็งเสียก็เลยเสียใจเหมือนกันแล้วก็กลับไปร่วมงานศพแต่เนื่องจากไปแล้วทางญาติพี่น้องเขาจัดการเรื่องศพหมดแล้ว
อืม อืม
นะฮะก็จัดโลงจัดทีละเขาไม่สามก็ไม่ทันรดน้ำศพ
ศพอยู่ในโลงอยู่แล้ว
เรียบแล้วเรียบร้อยไปแล้วคราวนี้พอไปถึงวันที่สองที่ทำงานศพครับอยู่ๆครับโลงนั้นนะครับก็มีน้ำเหลืองไหลออกมา
อุ๊ย
หยดลงมาที่พื้นมีน้ำเหลืองข้ามน้ำเหลืองไหลออกมาซึ่งทุกคนก็มองว่าเอ๊ะหรือว่าเกิดจากศพเริ่มเน่าแล้วอาจจะไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนหรือไงหรือว่าลืมหรืออะไรก็แต่ก็เลยตกลงกันในหมู่ญาติว่าจะทำยังไงดี
อืม
ก็พี่เปาบอกงั้นเดี๋ยวซื้อโลงเปลี่ยนใหม่
ครับ
เดี๋ยวซื้อเปลี่ยนใหม่ก็เลยพี่เปาก็เลยไปจัดการซื้อโลงคราวนี้ได้โอกาสแล้วครั้งแรกอ่ะไม่ได้เลือกโลงให้พ่อครั้งนี้มีโอกาสได้เลือกแล้วก็เลือกที่ตัวเองชอบเพื่อไปให้พ่อ
อืม ครับ
พอเลือกเสร็จปุ๊บไปตั้งไว้ข้างๆเปิดโลงอันหนึ่งเพื่อจะย้ายศพออกจากจากศพจากโลงเก่าเข้าสู่โลงใหม่
ครับ
ทุกคนก็ต้องตกตะลึงเพราะว่าในโลงไม่มีน้ำเหลืองไม่มีคราบอะไรเลย
ฮะ อุ๊ย
คุณพ่อก็แห้งปกติดีไม่เน่าเลย
โทษนะครับไม่ได้เน่า
ไม่เน่าเลย
อ้าว
ทุกคนก็งงกันอ้าวแล้วที่เห็นน้ำเหลืองสองวันก่อนนี่คืออะไรก็เลยคิดกันมาเองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพ่ออยากรอพี่เป่าเลือกโลงให้ก็เลยโอเคเมื่อพี่เป่าเลือกโลงให้ก็เลยยอมยอมที่จะไปอยู่โลงใหม่ก็เลยย้ายพ่อเข้าไปสู่โลงใหม่
ครับ
พอย้ายมาสู่โลงใหม่เสร็จเรียบร้อยก็ปิดเรียบร้อยตามพิธีทางศาสนาเสร็จตกกลางคืนก็จะมีชาวบ้านครับมานั่งดื่มเป็นเพื่อน
อืม
ศพอะไรอย่างนี้นั่งกันเนี่ยด้วยคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบดื่มเหมือนกันสมัยยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นคนดื่มตัวยงเลยแหละครับผมคราวนี้ก็มีการดื่มกันสักพักหนึ่งครับอยู่ๆครับขวดเหล้าที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอาหารเปล่าๆครับมันก็ระเบิดแตกสนั่นตุ้ม
ครับ อืม อุ๊ย
ดังทั้งศาลาทุกคนก็หันไปมองถ้าเป็นขวดโซดาขวดน้ำอัดลมยังพอเข้าใจแต่นี่พอเป็นขวดเหล้าก็เลยงงเอ๊ะมันจะระเบิดขนาดนั้นเลยเหรอพี่เปาก็นึกขึ้นได้หรือว่าพ่ออยากดื่ม
ครับ อือๆ ครับ
อ่าเงี้ยเพื่อนพ่ออยากดื่มเดี๋ยวไปหามาให้ก็เป็นธรรมดาครับพ่อแล้วก็หาเหล้ามาให้ท่านให้พ่อแล้วก็ไปวางไว้ที่โรง
อืม
เสร็จแล้วเราปกติเราจะให้ทำไงครับเวลาเราไปเจองานศพเราก็จะเคาะเรียกที่โรงซึ่ง
อาใช่ๆ
อ่าพ่อดื่มนะอ่าฮะก็เคาะเสร็จตึ้งตึ้งตึ้งพ่อเอามาเอามาให้แล้วนะหันหลังปุ๊บเคาะกลับครับตึ้ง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 พี่เปาแบบพ่อไม่ต้องขอบคุณแบบนี้ก็ได้เออมันมันก็กลัวเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเออคือก็เสียงสะท้อนกลับมาทันทีครับ
ๆ มากินนะ อา อุ๊ย เออๆ ๆ ครับ ครับ
พอมาถึงคิวผมบ้างวันนั้นผมกับพ่อก็ มามาร่วมงานศพ คราวนี้ต้องบอกก่อนว่าเกริ่นก่อนว่าพ่อผมอ่ะก็จะมีเซนส์คือเรื่องของการขนขนลุก
ครับ
เวลาเขาเจออะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่ามีขนลุกแล้วเขาจะรู้สึกเอ๊ะมันต้องมีอะไรนะแบบแปลกๆแน่ส่วนผมเนี่ยมันมันติดมาตั้งแต่ตอนเด็กคือเมื่อก่อนบ้านผมอยู่แถวสาธุประดิษฐ์แล้วเวลาที่ทำงานแม่เวลาผ่านเนี่ยมันจะผ่านป่าช้าวัดดอนประจำ
ครับ อืม
สมัยก่อนป่าช้าวัดดอนมันไม่เหมือนสมัยนี้
โอ้ สมัยนี้เป็นสนามลานออกกำลังกายนะ
ใช่ผมเมื่อก่อนเนี่ยจำได้คือเวลามันผ่านไปเนี่ยนะครับมันมีถนนตัดเนี่ยไอ้ข้างมันยังเป็นหลุมศพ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 อยู่เลย
อืม ครับ
คือเราเห็นหลุมศพตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบผ่านป่าช้าเห็นอย่างนี้เลย
อืม
แล้วเมื่อทุกครั้งที่ผ่านเนี่ยผมจะได้กลิ่นประหลาดอยู่กลิ่นหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันกลิ่นอะไร
อืม
ผมก็จะถามแม่ว่านี่คือกลิ่นอะไร
อืม
แม่เขาบอกกลิ่นสาบผี
อืม
ผมก็เลยจำมาชื่นใจว่าอ๋อกลิ่นแบบนี้เขาเรียกว่ากลิ่นสาบผีเพราะฉะนั้นเวลาผมไปงานศพไหนแล้วผมได้กลิ่นนี้ผมจะรู้สึกทันทีว่าหรือว่าจะมีดวงวิญญาณหรือผีที่อยู่แถวนั้นมามาอยู่ใกล้ๆเราทำให้เราได้กลิ่น
ครับ อืม
ครับผมพอกลับมาที่งานศพของพ่อพี่เปา
ครับ
ผมกับพ่อก็กำลังจุดธูปไหว้เขา อยู่ๆก็มีลมมาปะทะผมกับกับพ่อซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นศาลาปิดมันไม่น่าจะมีลมที่ไหนมาแล้วก็ไม่มีพัดลมด้วย
ครับ
พอปะทะปุ๊บผมได้กลิ่นทันที
อืม
ปึ๊บผมรู้ละนี่มันกลิ่นสาบผีที่ผมได้กลิ่น
เออ ๆ
พ่อหันมามองหน้าผมหันมองหน้าพ่อเหมือนมีอะไรบางอย่างแต่ไม่พูดกัน
อา เหมือนรู้กันนั้นน่ะ
รู้รู้กันแล้วไม่พูดกันเสร็จโอเคนั่งสวดทำพิธีเสร็จตอนเสร็จแล้วพอกำลังจะกลับก็ลำลาญาติพี่น้องลำลาพี่เปาเสร็จปุ๊บกำลังเดินกลับปุ๊บผมหันกึบไปมองหน้าพ่อพ่อหันมามองหน้าผม
เออ ๆ ๆ ครับ
เพราะผมได้กลิ่นอีกแล้ว
อืม
เสร็จแล้วต่างคนก็ต่างไม่พูดกันแล้วก็เดินไปที่รถพอเข้ารถเสร็จแล้วก็คุยเลย
ครับ
ได้กลิ่นเหรอบอกได้กลิ่นพ่อพ่อขนลุกว่ะ
อืม
อยู่ๆเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างหลังแล้วขนมันก็ลุกขึ้นมาตลอดเลยนะครับเราก็เลยรู้สึกโอ้สงสัยลุงอ่ะคงแบบมาส่งอ่าก็คงอยากเห็นเรามาก็เลยมาส่งเลยมาทักทายก็เลยไม่คิดอะไร
ครับ อืม อืม
พอวันเผาครับ
ครับ
พอวันเผาเนี่ยเกิดกับผมเต็มๆเลยครับผมว่าเป็นคนชอบที่จะช่วยคนอื่นเวลาในงานในงานวันเผาอะครับชอบยกโลง
อืม
อ่าช่วยกันยกขึ้นเมนช่วยกันแบบพาไปวนรอบอย่างเงี้ยครับผมก็จะช่วยกันอ่าแรงผู้ชายช่วยกันยกน้อยก็ไปช่วยกันยก
ครับ
ยกมาหลายงานแล้วครับอยู่ๆมาเจองานนี้ครับ
อืม
มันยกไม่ขึ้น
มันเป็นยังไงอะ มันหนัก
มันหนักมากครับมันหนักแบบ
ตอนนั้นกี่คน
แปดคนแล้วครับ
โอ้โฮ
ข้างละสี่แล้วครับซึ่งแบบผู้ชายแบบศพคนน่ะผู้ชายคนเดียวอ่ะแต่ผู้ชายอีกแปดคนยกอ่ะมันยกไม่ได้มันหนักมาก
ครับ
แล้วมันก็หนักจนผมลืมไปเลยว่าเขาห้ามพูดว่าหนักมันจะถึงอยู่แล้วครับแต่มันก็จะอึดอึดอึดจนผมเผลอพูดว่าโอ๊ยทำไมหนักจัง
หนัก อืม
พูดเท่านั้นแหละครับทุกคนหันมองหน้าพูดอย่าพูดโอ้ยผมพูดไปแล้วเชื่อไหมครับเอาไม่ขึ้นเลยเลยครับอีกสามขั้นจะถึงถึงเมนอยู่แล้วเอาไม่ขึ้น
หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมจนแบบคิดแล้วว่าถ้าเป็นแบบนี้ โลงต้องตกพื้นแบบกระแทกแน่ๆเลยคงแบบโอ้โหคราวนี้เนี่ย
โอ้โฮ นี่โทษนะครับ เป็นภาพอุจาดเลยนะ
นั่นแน่เลยแล้วคือความรู้สึกแบบแย่อะคือคนที่ยกมันก็ต้องแย่มากเลยทุกคนเลยเรียกตะโกนผู้ชายที่อยู่แถวนั้นทั้งหมดให้รีบขึ้นมาก็โหเขากรูกันขึ้นมาช่วยกันเลยครับดันจนขึ้นไปได้
เออ อืม
พอดันขึ้นไปได้เสร็จปุ๊บเดินลงมาทุกคนก็มองค้อนผมอะก็อารมณ์ว่าเพราะพูดอะเพราะมึงพูดนี่แหละ
เออ ๆๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจ
ผมก็รู้สึกผิด แต่เราเผลอเราก็เราก็รู้สึกผิดเราก็เออผมผิดอะผมแบบไม่น่าพูดพอผมเดินลงมาถึงข้างล่างครับมันมันก็มีเก้าอี้ที่แบบรอข้างล่างใช่ไหมครับพอมาถึงปุ๊บผมกำลังจะนั่งอยู่ๆมันเหมือนไม่แรงออกมาผลักผมให้นั่ง
อืม
แล้วมันก็กระแทกกับเก้าอี้เก้าอี้แตกสนั่นกลางแบบว่าพื้นพิธีการเลยครับ
ไอ้เก้าอี้พลาสติกในวัดอะนะ
ครับผมแตกแป๊กกระจายเลยครับแบบทุกคนหันมามองเป็นไงล่ะมึงหนักสมใจไหม
เฮ้ย เออ
บอก <laughs> ก็บอกผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งเจตนาจะพูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออเขาก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับว่าให้เราเห็นว่าไปพูดว่าไม่มันหนักไงก็นี่หนักเลยไงคราวนี้หนักทั้งตัวเลยอะไรเงี้ยครับผมเราก็โอเคก็จ่อยๆไปครับเสร็จแล้วพอถึงการเผาครับพอถึงพิธีการเผาเรียบร้อยคราวนี้เมนเนี้ยครับมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเขาเรียกว่ามันไม่เผาไม่ค่อยเสร็จนะครับหมายความว่าไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเขาก็อยากให้ญาตินะครับขึ้นไปช่วยกันเคลียร์ศพเวลามันพลิกให้มันแบบว่าให้เรียบร้อยอันนี้พี่เปาก็เลยต้องเป็นคนทำหน้าที่เกลี่ยศพก็เกลี่ยศพเรียบร้อยเสร็จหลังจากทุกคนกลับไปหมดแล้วก็มาช่วยสัปเหร่อเกลี่ย
อืม ครับ อืม อืม ครับ
หลังจากนั้นเดินกลับบ้านครับตลอดระยะเวลาจากวัดไปถึงบ้านห้าร้อยเมตรหมาเห่าตลอดหมาหอนตลอดรับ
อืม หือ
จนถึงบ้าน
อืม
พี่เปาก็เลยพูดว่าพ่อรู้แล้วเราเป็นพ่อไม่ต้องมาส่งหรอกแค่นี้แหละเอออะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงนะอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นหมาก็หยุดหอนพ
อืม ครับ
ี่เปาก็เข้าบ้านไปแต่สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือรูปถ่ายในงานศพอะครับ
อืม
มันจะเป็นรูปของพี่เปากับญาติเท่านั้นที่ติดพ่อมาด้วยครับ
ครับ เท่าที่ฟังเรื่องทั้งหมด
ครับ
คุณวินครับเหมือนคุณพ่อก็มีห่วงอะไรเปล่า?
ครับ น่าจะเป็นห่วงพี่เปาแหละครับผมเพราะว่าเขาเหมือนเขารักเขาของเขาอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ห่วงลูกชายคนนี้เพราะนั้นจะสังเกตว่าเวลาพ่อเขาป่วยหรือเขาเป็นอะไรเขาไม่บอกเลยจนลูกเขาแบบว่าเขาลูกเขาก็ไม่รู้ว่าพ่อเขาเป็น
อื ม อืม
มะเร็งไม่มีใครบอกเขาจนวันที่เขาเสียก็เหมือนกับรถชนปั้งเลยเขาซึ่งก็งงมากว่าทำไมอะไรเงี้ยครับไม่มีใครบอกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นห่วงที่ติดกันอยู่
เออ ด้วยความที่เสียแบบปัจจุบันทันด่วน
ครับผม ครับ
คือลูกไม่ทันได้มารดน้ำศพ
ครับผม
ไม่ทันได้เลือกที่จะมาเลือกโลงให้
ครับ
ก็เหมือนกับมีอะไรดลจิตดลใจให้ชาวบ้านเขาเห็นว่า เฮ้ย โลงอะ
อือฮึ
มันผิดปกตินะ
ครับ
มีน้ำเหลืองหยดลงมานะ
อือฮึ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยน
อือฮึ
คือสภาพนั้นไม่ดีแล้ว ถ้าปล่อยไปเรื่อยเนี่ย
ใช่ครับ
มันผุแน่นอน
อืมครับ
ผลสุดท้ายก็เลยต้องมีการเปลี่ยนโลง ไอ้วันที่เปลี่ยนโลงยกศพมา ศพไม่เน่า
ใช่
ไม่มีคราบน้ำเหลืองแม้แต่นิดเดียว
ครับ
โคตรน่ากลัวเลย
ครับผม
นะครับนั่นคือเรื่องของคุณวินครับเรื่องของศพหลอนหลังจากที่เผาศพไปเรียบร้อยผ่านการฌาปนกิจไปเรียบร้อย
ก็
ไม่มีความรู้สึกถึงคุณพ่ออีกเลย
ใช่ครับ ก็จบไปครับผมอืม
โอ้โหเหมือนท่านต้องการแค่นั้นจริงๆนะครับให้รู้ว่าเอ้ยยังห่วงอยู่แล้วก็ลูกก็ได้ทำให้กับคุณพ่อได้เต็มที่แล้ว
ใช่ครับใช่ ครับผม
นั่นคือเรื่องศพหลอนเรื่องแรก
อา ใช่ครับ
มีอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับศพเหมือนกัน
มีอีกเรื่องหนึ่งครับ สิ่งกับศพเหมือนกันครับ หลอนเหมือนกันครับ
เชิญเชิญนะเชิญนะ
ครับผม เรื่องนี้เป็นเรื่องของผมฟังมาจากอ่าอ่าเรียกว่าคุณคุณพ่อท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ คือท่านเขาเป็นนักพากย์นะครับ นักพากย์หนังนะครับ
ครับ
ผมให้ชื่อว่าอ่าลุงวีแล้วกันครับ
ครับ
ลุงวีเนี่ยครับเขาเป็นนักพากย์หนัง ย้อนไปสมัยสัก ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนนะครับ อาจจะถึง สี่สิบ ปีด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
การพากย์หนังอ่ะจะไม่ได้พากย์แบบในสตูดิโอแบบนี้ใช่ไหมครับเขาจะพากย์สดกันเลยอ่า
ครับ พากย์สดหน้าจอเลย
พากย์จอเลยเขาจะพากย์สดหน้าจอหรือว่าพากย์ในโรงถึงจะว่าฉายในโรงก็ต้องพากย์สด
อืม ครับ
ครับลุงวีมีหน้าที่เป็นนักพากย์หนัง ก็จะตระเวนไปพากย์หนังตามที่ต่างๆครั้งมีหมายที่จะต้องไปพากย์อยู่ที่จังหวัดระนอง
ครับ ครับ
ครับแกก็ไปพักที่โรงแรมหนึ่งจองไว้เออใกล้ๆกับโรงหนังที่จะต้องไปพากย์พอแกไปถึงโรงแรมปุ๊บพอเช็คอินปุ๊บแกหันหลังมาปุ๊บแกประหลาดใจนิดนึงเพราะมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งครับนั่งนุ่งโสร่ง
อืม
แล้วก็ใส่เสื้อลายสก๊อตดูดบุหรี่อยู่ที่ล็อบบี้
ครับ
แล้วก็ยิ้มให้แก
อืม
แกก็ยิ้มให้เออคนยิ้มให้อะคนยิ้มมาให้เราเราก็ยิ้มตอบก็ไม่สนใจอะไรแกก็ขึ้นไปเก็บข้าวของเสร็จแกก็ลงมาที่จะเตรียมตัวไปไปทำงานที่โรงหนังลงลงมาปุ๊บก็เห็นผู้ชายคนนี้ก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมแล้วก็ยิ้มให้แกก็อืมยิ้มให้ครั้งที่สองแกก็ก็ปกติคนอาจจะแบบเอออัธยาศัยดียิ้มให้อะไรเงี้ยครับก็ไปพากในโรงหนังกำลังพากพากอยู่เงยขึ้นมาชั้นลอย
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ที่ชั้นลอย
คนเดิม
คนเดิมแล้วก็ยืนยิ้มให้
อืม
ด้วยความที่ถ้าคนมาดูหนังเนี่ยมันก็ต้องหันไปทางจอหนังใช่ไหมแต่เนี่ยเขาหันหน้ามาหาคนพากย์แล้วก็ยืนยิ้มให้
ใช่ อา อา
ลุงวีก็เอ๊ะยังไงนะคนนี้
อา
หรือทำไมเขามายิ้มให้เราหรือว่ายังไงวะกับคนนี้ก็ยังแบบตั้งคำถามไว้ในหัวก่อน
ครับ
เสร็จพอจากพากย์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่โรงแรมก็ยังเจอคนนี้นั่งอยู่ที่ล็อบบี้อยู่แล้วก็ยิ้มให้อีก
อืม
ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วลุงวีก็เลยไม่สนใจละ
อืม
คือมันผิดปกติเกินไปละที่แบบเอ๊ะใครมาเจอทุกครั้งแล้วมันจะต้องยิ้มอะไรตลอดเวลา
ครับ
เขาก็เลยไปเก็บเสื้อผ้าแล้วเขาก็หิวก็คิดว่าเดี๋ยวจะลงมาไปตลาดสักหน่อยใกล้ๆโรงแรม
อืม
พอลงมาถึงปุ๊บอ่ะไม่อยู่ที่ล็อบบี้แล้วอ๋อสงสัยแบบว่ากลับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดินออกมาหน้าโรงแรมยืนอยู่หน้าโรงแรมครับ
ไปแล้ว อืม
ยืนอยู่หน้าโรงแรมแล้วก็ยิ้มให้
อืม
ลุงวิก็อะไรอ่ะคนนี้ก็อะไรนักหนาก็เลยเดินไปที่ตลาดครับไปตลาดซื้อของซื้อซื้อเสร็จเงยขึ้นมามายืนอยู่ในตลาด
เฮ้ย
ใช่ครับมาอยู่ในตลาดเขาเอ๊ะทำไมคนนี้มันอะไรนักหนาวะตามมาตลอดเลยมันคืออะไรเนี่ย
เออ คือถ้าเป็นยุคนี้สมัยนี้ต้องบอกว่า โทษนะครับ โรคจิตแล้ว
เออแต่เผอิญอ่ะผู้ชายด้วยกันไงกับเอ๊ะมันจะยังไงวะเนี่ยคนนี้แล้วมันเราก็ไม่ใช่ดาราที่จะมาต้องมาตามเราอะไรขนาดนั้นไง
อืม อืม ครับ
ก็เลยก็ส่งเขาก็เกิดความสงสัยแต่แต่อีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นแวบขึ้นมันหัวก็ทางที่เราเดินมาที่ตลาดเนี่ยก็เราก็เดินผ่านมันมาเนี่ย
อืม
แล้วอยู่ๆมันมาก่อนเราที่ตลาดได้ยังไงเนี่ย
ครับ
หรือมันมีทางลัดมาก่อนมั้ยอาจจะเป็นไปได้เพราะมันเป็นคนพื้นที่เราอาจจะไม่ได้พื้นที่เราไม่รู้
หรืออาจจะเป็นแฟนคลับ
เอออะไรอย่างเงี้ยสักอย่างเออสักคนหนึ่งก็เลยโอเคช่างมัน
ของนักพากย์สักคนหนึ่ง อืม
anyway ก็กลับโรงแรมนอน
ครับ
เสร็จพอถึงกลางดึกครับลุงแกลุงวีแกก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บสะดุ้งตื่นเลยครับเพราะว่าเห็นผู้ชายคนนั้นน่ะมายืนที่ห้อง
อื้อฮือ
แล้วยืนยิ้มให้แกก็เฮ้ยพอเฮ้ยปุ๊บอ๋อแกฝันไป
ครับ
ทุกอย่างมันคือความฝันแกคืออ๋อเมื่อกี้คงคงเก็บเอาไปคิดอะแหละคงเจอตลอดทางแล้วเลยเก็บเอาไปคิดว่าเออมันก็เลยเข้าไปฝันแกก็เลยจะเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะแบบว่าไปล้างหน้าล้างตาหน่อยพอลงก้าวจากลงจากเตียงเท่านั้นขาก็ไปสะดุดกับรองเท้าคู่หนึ่งครับ
ครับ เออ
แกมั่นใจว่าแกไม่ใช่รองเท้าแกแน่เพราะรองเท้าแกเนี่ยไว้อยู่ที่ประตู
ครับ
เนี่ยรองเท้าใครอยู่ใต้เตียงแกก็เอ๊ะรองเท้าใครแกก็เลยเปิดไฟครับเห็นเป็นรองเท้าจริงๆครับ
เฮ้ย ครับ
เป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่อยู่ใต้เตียงแกก็สังหรณ์ใจไม่ดีแล้วแกก็เลยโทรตามเบลบอยขึ้นมาแล้วก็
ครับครับ
ให้มารื้อเตียงดู
อืม
สิ่งที่พอพลิกเตียงขึ้นมาเท่านั้นแหละครับสิ่งที่เจอคือศพศพหนึ่งครับ
เฮ้ย
นุ่งโสร่งใส่เสื้อลายสก๊อตนอนตายอยู่ที่ใต้เตียง
คนที่แกเห็นตลอดเวลา
ใช่ครับ
ยังไงอะ คือมันก็ แกเล่าให้ฟังว่า คือศพอะไรยังไงอะ?
อ่าเสร็จแล้วแกก็เลยถามคนที่โรงแรมบอกว่าอ๋อคือน่าจะเป็นคนงานเพื่อนบ้านแล้วกันครับผมแถวเนี้ยจะมีการสมัยก่อนจะมีการฆ่ากันบ่อย
เออ ครับ อืม
แล้วก็ชอบมาหมกตามโรงแรมตามอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเห็นบ่อยไม่แปลกคือพนักงานอ่ะไม่แปลกแต่สำหรับลุงอ่ะแปลก <laughs> เออ
อืม อืม แปลก ไอ้อย่างแขกทั่วไปแปลกอยู่แล้ว
ใช่
แต่คนพื้นที่
ครับผม
อาจจะไม่แปลก
ครับ
แล้วย้อนกลับไปประมาณสัก ยี่สิบ สามสิบสี่สิบ ปี
ครับผม
ผมว่าเรื่องของ อะ วิธีการแบบนี้ แล้วก็เรื่องของการตรวจเช็กของโรงแรมที่มันไม่ใช่โรงแรมใหญ่โต
ใช่ครับ
มันอาจจะมีการหละหลวมไปบ้าง
ใช่ครับผม
มันก็มีการเอาศพเนี่ยหมกไว้ใต้เตียงได้
ครับ
แล้วระนองก็อย่างที่เราทราบกัน มันก็จะเป็นเขตพื้นที่
<chuckles>
ที่ประเทศเพื่อนบ้านสามารถที่จะเข้าออกได้
ใช่ครับ
แรงงานต่างด้าวก็เยอะ
ใช่แล้วเขาก็เลยถามว่าแล้วมันมีมากกว่านี้ไหมเขาบอกแล้วก็บางคนบางคนก็เจอแบบเปิดเข้ามาก็เจอศพเลยก็มีอ่ะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เก็บอะคือ
เออ ฮะ
โชว์กันโด้ๆเลยว่ามีศพอยู่ก็มี เออบางคนเจอซ่อนอย่างเงี้ยแหละแต่เขามาก็ไม่ได้มาแบบดีๆแบบพี่เจอนะ
<chuckles> เออ
บางทีมาเละๆก็มีอะไรเงี้ยก็คุณบอกอ๋อนี่คือโชคดีใช่ไหมที่เขายังมาแบบว่าปกติให้เห็นอะไรเงี้ย
เออ นี่กำลังเรากำลังพูดถึงโรงแรมอะไรครับเนี่ย
<laughs>
เขาพูดอย่างนี้เลยว่าอ๋อพี่บางทีก็ไม่ซ่อนหรอกศพอะเปิดประตูเข้ามาเจอศพเลยก็มี
ใช่ครับ อืม ใช่
โอ้โห
เออ
เท่ากับว่าสิ่งที่ คุณอาท่านเนี้ยคุณลุงท่านเนี้ยเจอเนี่ยเหมือนกับเขาพยายามที่จะมา
ครับ ขอความช่วยเหลือ
ส่งสัญญาณบอกมาขอความช่วยเหลือแต่อย่างที่เราคุยกันไงว่าเขาไม่รู้หรอกว่าวิธีการปรากฏตัวของเขาอะการขอความช่วยเหลือเขาเขาจะทำยังไง
อืม
ก็ได้แต่ยืนยิ้ม
อืม
ส่งส่งยิ้มให้
ครับ
แล้วก็ปรากฏตัวให้เห็นอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ
จนสุดท้ายมันมาโป๊ะแตกคือคนที่เราเห็นมาตลอดเวลาอยู่ใต้เตียง
ครับนอนทับเขาอยู่เลยนะครับเออนอนทับตัวเขาอยู่นะครับ
บ้าบอมากนั่นคือเรื่องศพหลอน
ครับผม ครับผม
เรื่องที่สอง
ใช่แล้วครับ
โอ้โหนี่ต้องบอกว่าเข้มข้นทั้งสองเรื่องนะครับเอาละฮะคืนนี้ขอบคุณคุณวินนะฮะขอบพระคุณครับ
ครับผม
เชื่อเหลือเกินนะฮะคืนนี้คุณผู้ชมนั้นน่าจะได้รับความตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญกันไม่น้อยกันเลยทีเดียวครับแล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุกับเราส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับที่ ghost station dot thairath at gmail dot com ทางทีมงานก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราเหมือนกับนักเล่าท่านอื่นๆด้วยครับค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับเจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไปทาง YouTube Thairath ของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วฮะส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับ